สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องอาตัง Channel นะครับ เมื่อเช้าผมไปหาและไปหาฟอสซิลครับ แล้วผมก็ได้เอามันกลับมาครับ นี่ครับล้างอยู่ครับ นี่ครับ เราก็ได้เอามันมาขัดนะครับ ข้างหลังผมมีอีกเยอะเลยนะครับ ที่กำลังที่ล้างเสร็จแล้วแต่ต้องแช่ นะครับ ผมกำลังขัดฟอสซิลครับ ฟอสซิลหอย หอยมุกครับ นี่ครับ ไปหามาเมื่อเช้าเลยสดๆร้อนครับ <coughs> แล้วไอ้เจ้านี่นะครับ <coughs> สีม่วงสดใสเนี่ยนะครับ อ๋อนี่ครับคือ ฟลูออไรต์ครับ
ลักษณะจะเป็นยังไงอะครับ
นะคะ ก็มันก็มีหลายสี หินนะครับ เดิมทีมันจะเป็นสีแบบนี้ครับเพราะเพราะมันเป็นฝุ่นละอองปกคลุมนะครับ นี่เป็นหินที่ขุดขุดมาแล้วนะครับ ขัดแล้วด้วยครับ แต่อย่างเงี้ยก็ต้องแช่น้ำนะครับ ก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ หินเนื้อ ก็มีอันนี้ฟอสซิลหอยฟอสซิล ส่วนนี้ก็จะเป็นแร่นะครับ อันนี้คือฟลูออไรต์ครับ ส่วนอันนี้ก็แก้ว ส่วนนี้ก็แร่อะไรเนี่ยครับลืมนะครับ <laughs> ถ้าเป็นหิน ถ้าได้เครื่องเจียมาแล้วผมจะเจียเราจะเห็นเนื้อครับ นี่ครับ หินที่ล้างเช็ดอยู่นะครับ มันก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็กำลังเช็ดอยู่นะครับ นี่ครับโป่งค่ะ นี่ค่ะ ลำดับต่อมา นี่ครับ หายากที่สุดในปัตตภีนะครับ คือ แร่หกเหลี่ยม ดูครับ แร่หกเหลี่ยมอันนี้หายากมากไม่มีแล้วครับ และไอที่ผมนอนขัดไม่แช่นะครับ เนื้อ เมื่อยเหนื่อย ก็การทำกิจกรรมแบบนี้เป็นการช่วยฝึกสมาธินะครับ ก็สวัสดีนะคะ